titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ เมื่อเร็วๆนี้มีข่าวลือว่าผู้กำกับเจียจังเคอจะกำกับภาพยนตร์เรื่อง Inventing a Summer และได้ติดต่อกับนักแสดงหนุ่มที่เกิดในปี 1995 หวังอี้ป๋อ หลิวเฮาหรานและคนอื่นๆ ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากข่าวลือนี้ถูกเปิดเผย ผู้กำกับเจียจังเคอก็ได้ปฏิเสธข่าวลือนี้อย่างเร่งด่วน โดยกล่าวว่าเขากำลังมุ่งเน้นไปที่การสอนการแสดงและการเขียนสคริปต์ และไม่มีแผนสำหรับการถ่ายทำในขณะนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ร่วมงานกับนักแสดงหลายคน แต่เขายังไม่ได้ติดต่อกับนักแสดงใดๆ สำหรับภาพยนตร์เรื่องใหม่ ขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับความกังวลและการสนับสนุนของคุณ จากข้อความนี้เราจะเห็นได้ว่า ผู้กำกับเจียจังเคอยังไม่มีแผนจะสร้างภาพยนตร์เรื่องใหม่ ในขณะนี้ ประเด็นที่ 2 ก็คือ ผู้กำกับเจียจังเคอไม่มีอคติต่อนักแสดงหรือดาราใดๆ และยินดีร่วมมือกับนักแสดงที่เหมาะสม หากบทบาทของภาพยนตร์เรื่องนี้ถึงเวลา และมีความเหมาะสม กล่าวได้ว่าข้อความนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะเลือกปฏิบัติ หรือทำร้ายใคร ปัจจุบันข้อมูลการจัดเตรียมและการเริ่มต้นของภาพยนตร์ และละครโทรทัศน์หลายเรื่อง มีการเผยแพร่ในรูปแบบของเกรดเล็กเกรดน้อย แม้แต่โปรเจกต์ภาพยนตร์และละครโทรทัศน์บางเรื่อง ก็ยังเข้ารับตำแหน่งผู้กำกับและเริ่มโหมดการทำงานของโปรเจกต์ก่อนที่พวกเขาจะติดต่อกับผู้กำกับด้วยซ้ำ ดังนั้นรายงานภาพยนตร์และโทรทัศน์จำนวนมาก จึงไม่มีข้อมูลนี้ และสาเหตุที่แท้จริงอยู่ที่การดำเนินการโครงการ ผู้กำกับก็ไม่รู้ นักแสดงเองก็อาจจะยังไม่รู้ สถานการณ์สมมุติของความร่วมมือได้เกิดขึ้นแล้ว ก่อนหน้านี้ผู้กำกับเจียจังเคอได้ถ่ายทำภาพยนตร์เชิงพาณิชย์ ในโฆษณานี้แบรนด์ได้จัดเตรียมให้เซียวจ้าน ซึ่งเป็นนักแสดงร่วมของแบรนด์เองเป็นนักแสดงร่วมในฐานะดารา หลังจากภาพยนตร์เรื่องนี้เสร็จสิ้น ผู้กำกับเจียจังเคอก็ได้กล่าวชื่นชมทัศนคติที่จริงจัง และมีความรับผิดชอบของเซียวจ้าน ในงานของเขาอย่างสุภาพผ่านสื่อ นี่ก็เป็นเรื่องธรรมดาเช่นเดียวกัน ผู้กำกับที่ยอดเยี่ยมหลายคนมักจะพูดคำสุภาพ ให้เกียรติและยกย่องนักแสดง หลังจากที่เขาได้ร่วมงานกับดารารุ่นเยาว์ซึ่งเป็นการช่วยเหลือนักแสดงรุ่นเยาว์อีกด้วย อาจเป็นเพราะเซียวจ้านเคยร่วมงานกับผู้กำกับเจียจังเคอและหวังอี้ป๋อก็เป็นดาราดังยอดนิยมในอันดับต้นๆ เช่นเดียวกัน ดังนั้นอาจเป็นไปได้ว่าหวังอี้ป๋อจะมีโอกาสร่วมงานกับผู้กำกับเจียจังเคอในอนาคตอย่างแน่นอนค่ะ เมื่อพิจารณาจากสภาวะตลาดปัจจุบันของละครภาพยนตร์และโทรทัศน์ มีพื้นที่ตลาดไม่มากนักสำหรับละครไอดอล ละครแฟนตาซี และละครออนไลน์ที่ไม่ต้องใช้ทักษะการแสดง ไม่เพียงแต่จะออกอากาศโดยการประเมินจากทักษะการแสดงของดาราเท่านั้น แต่ยังมีข้อมูลเชิงลึกอีกด้วย ใครก็ตามที่สามารถพัฒนาทักษะการแสดงได้ตามความเป็นจริงได้สำเร็จก่อน จะสามารถรักษาความนิยมไว้ได้ ในยุคที่ละครไอดอลและละครจราจรเติบโตอย่างล้นหลามกำลังจะสิ้นสุดลง หวังอี้ป๋อกำลังเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างหนัก เพื่อเป็นนักแสดงมืออาชีพอย่างแท้จริง และเวทีของเขาต้องเป็นคนแรกในวงการบันเทิงอย่างไม่ต้องสงสัย หวังอี้ป๋อเป็นเด็กยุคใหม่ที่ควรค่าแก่การชื่นชม เขาทำงานอย่างหนักและเขาก็เงียบหายไปหลายเดือนแล้ว แน่นอนว่าแฟนๆของเขาขาดไม่ได้ พวกเขาคิดถึงหวังอี้ป๋อทุกวัน เมื่อเร็วๆนี้เขาเพิ่งประกาศการรับรองใหม่อย่างเป็นทางการ และความบันเทิงภายในประเทศต้องการหวังอี้ป๋อเพื่อรักษากระแสกิจกรรมของผู้ชายต่อไป อย่างไรก็ตามการระเบิดเวทีของหวังอี้ป๋อได้เข้าสู่การค้นหาที่ร้อนแรงอีกครั้ง มีทั้งหมด 21 สำนักพิมพ์ที่ให้ความสนใจเขาเป็นพิเศษ จำนวนการอ่านสูงเกิน 450 ล้านครั้ง จำนวนการพูดคุยสูงเกิน 190,000 ครั้ง และจำนวนผู้ติดตามของแบรนด์สูงเกิน 55,000 ครั้ง คลื่นข้อมูลนี้เป็นการจราจรบนอินเทอร์เน็ตที่สดใสมากค่ะ หวังอี้ป๋อบนเวทีเป็นผู้ชายที่แข็งแกร่ง มั่นคง มั่นใจ อิสระและเรียบง่าย มีพลังระเบิดขั้นสุด ทุกการเคลื่อนไหวของเขาสดใสและมีเสน่ห์ ดังนั้นเมื่อหัวข้อนี้ถูกค้นหาอย่างร้อนแรงทำให้แฟนๆหวนคิดถึงเวทีคลาสสิกของหวังอี้ป๋ออีกครั้ง แฟนๆส่วนใหญ่ละสายตาไม่ได้เลยเมื่อเวลาสัมผัสเสน่ห์บนเวทีของหวังอี้ป๋อด้วยการค้นหาที่ร้อนแรงนี้กับการจราจรขนาดใหญ่ แบบนี้บนอินเทอร์เน็ต สื่อต่างๆได้พร้อมใจกันเปิดวิดีโอที่คลาสสิกของหวังอี้ป๋ออีกครั้ง โยคูได้เน้นย้ำสถานะของโฆษก VIP ของหวังอี้ป๋อและปล่อยภาพการเต้นเปิดตัวฮิปฮอปของหวังอี้ป๋อและกระตุ้นให้แฟนๆดูรายการวาไรตี้ฮิปฮอปของโฆษกของเขาอีกครั้ง Mango Channel ได้ปล่อยภาพการอยู่บนเวทีส่งท้ายปีเก่าของหวังอี้ป๋อที่แมงโก้ด้วยการแสดงบนเวทีที่ตระการตา อย่างไรก็ตามทุกๆ ปีเพลงใหม่ของหวังอี้ป๋อจะเปิดตัวในงานของ Mango TV อยู่เสมอ หวังอี้ป๋อไม่มีเวทีใดๆใน iQIYI แต่ iQIYI จะต้านคลื่นไว้ไม่ได้หรือ แม้ว่าเราจะมีเฉพาะละครของหวังอี้ป๋อและไม่มีเวทีการแสดงของหวังอี้ป๋อแต่ฉันสามารถโพสต์เวทีของหวังอี้ป๋อในแมงโก้ได้ โดยวิธีการคลิกข้อมูลและนำแท็กอื่นๆของหวังอี้ป๋อซึ่งเป็นการระเบิดบนเวทีของหวังอี้ป๋อการค้นหาที่มาแรงของหวังอี้ป๋อกำลังลุกลามและไม่สามารถต้านทานได้ท้ายที่สุดแล้วการค้นหาที่ร้อนแรงนี้ได้ทำให้หลายคนต้องประหลาดใจ พูดได้เลยว่าหวังอี้ป๋อเป็นราชาแห่ง traffic อย่างแท้จริง การรับกระแสการจราจรของหวังอี้ป๋อนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย หากเป็นการถ่ายทำหวังอี้ป๋อไม่มีกิจกรรมใดๆเลย เป็นเวลา 4 เดือนแล้ว และไม่มีธุรกิจใดๆปรากฏออกมา มีเพียงไม่กี่ครั้งที่เขาเคลื่อนไหว ซึ่งหาได้ยากมากและได้รับการปล่อยตัวด้วยความช่วยเหลือ จากบล็อกประชาสัมพันธ์ต่างๆ หากไม่ได้อวยพรวันเกิดของพี่ฮั่นและประกาศอย่างเป็นทางการของการรับรองใหม่ของหวังอี้ป๋อยังไม่ทราบว่าเขาจะใช้งานอีกครั้งเมื่อไหร่ อย่างไรก็ตามหลังจากจบงานก็มีการค้นหาที่สะดุดตา และได้ดึงดูดหลายแพลตฟอร์มให้แย่งชิงการจราจรนี้อีกครั้ง ดูเหมือนว่าหวังอี้ป๋อจะเป็นขนมที่มีกลิ่นหอมมากจริงๆ หลายคนบอกว่าเซียวจ้านเป็นเด็กชายชาวจีนที่เติบโตมาภายใต้การศึกษาแบบจีนดั้งเดิม เขาไม่ย้อมผม ไม่เจาะหู ไม่แต่งหน้าจัดและไม่สวมชุดแฟนซี เขามีหน้าตาเหมือนกัวไถมินอันที่มีความยับยั้งชั่งใจ มีวินัยในตนเอง อดทน อ่อนน้อมถ่อมตน สดใสร่าเริงและมีความคิดเชิงบวก มองโลกในแง่ดี หล่อเหลาและใจดี ในตัวเขาเต็มไปด้วยเสน่ห์ของดาราชายชาวจีน เมื่อเร็วๆนี้ไชน่านิวได้เปิดตัวซีรีส์ทางทีวีที่น่าจับตามองในปี 2022 หนึ่งในนั้นก็คือละครเรื่องใหม่อี้กูเหยาที่นำแสดงโดยเสี่ยวจ้านและเหรินหมิน ก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย ซึ่งเผยให้เห็นว่าเวลาในการออกอากาศของรายการว่าอยู่ในช่วงปิดภาคฤดูร้อนนี้ สื่ออย่างเป็นทางการยังระบุอย่างตรงไปตรงมาว่า ละครโทรทัศน์รวมถึงอี้กูเหยานั้นควรค่าแก่การรอคอย อย่างมากค่ะ และอันที่จริงแล้วแฟนๆก็รอคอยเรื่องนี้มากที่สุดเช่นเดียวกัน ข่าวจีนยังระบุอย่างเป็นทางการอีกว่า รายชื่อละครทีวีที่น่าจับตามองในปี 2022 ได้แก่เรื่องเทพท้าปฐพีที่นำแสดงโดยหยางหยางและเจ้าลู่ซือ She and Her Perfect Husband ที่นำแสดงโดยหยางมี่และสวีข่าย และเมิ่งหัวลู่ที่นำแสดงโดยหลิวอี้เฟยและเฉินเสี่ยว เป็นต้น เรียกได้ว่าช่วงนี้ซีรีส์พีเรียดจีนเข้ามาแบบเข้มข้นอย่างมากค่ะ นักแสดงแต่ละคนนั้นระดับเทพกันจริงๆ และคุ้มค่าแก่การรอคอยอย่างมาก เมื่อพิจารณาจากปฏิกิริยาของแฟนๆ ทุกคนต่างก็แสดงความคาดหวังต่ออี้กูเหยา ไม่เพียงแต่สื่ออย่างเป็นทางการที่รอคอยเท่านั้น แต่ยังรวมถึงแฟนๆ และผู้ชมอีกด้วย ส่วนเวลาในการออกอากาศของอี้กูเหยายังไม่เปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่ก่อนหน้านี้ทางอินเทอร์เน็ตได้เปิดเผยว่า อี้กูเหยาจะออกอากาศช่วงภาคฤดูร้อนปี 2022 ตอนนี้สื่ออย่างเป็นทางการยังคงเน้นย้ำว่าออกอากาศในปี 2022 ดังนั้นแฟนๆ จึงมีความคาดหวังไว้ว่า จะออกอากาศในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนค่ะ ว่ากันว่าละครดีๆไม่กลัวการรอคอยและไม่มีคำว่าสาย ยิ่งกว่านั้นเสี่ยวจ้านยังเป็นนักแสดงที่น่าเชื่อถือ และทรงพลังมากอีกด้วย แฟนๆเลยสามารถรออย่างเงียบๆในเวลานี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อการพัฒนาของเสี่ยวจ้านราบรื่นมากขึ้น เรายังคงต้องโฟกัสที่ตัวเอง ใช้เหตุผล พูดอย่างใจเย็นและปกป้องเสี่ยวจ้านให้มากขึ้น ล่าสุดเสี่ยวจ้านและหยางจือได้นำแสดงในละครรักโรแมนติก เรื่อง The Oath of Love ทันทีที่ละครออกอากาศละครเรื่องนี้ก็ครองอันดับหนึ่งในรายการค้นหายอดนิยมแบบเรียลไทม์แม้ว่าจะสิ้นสุดการออกอากาศมาแล้วหลายวัน แต่ละครเรื่องนี้ยังครอง3อันดับแรก คะแนนเรตติ้งเฉลี่ยอยู่ที่ 0.68% พีคสูงสุดอยู่ที่ 1.3% Data Win ทะลุ 2 ทุกวันและขึ้นสู่จุดสูงสุด 2.855 ความนิยมของเหมาเหยียนครองอันดับแรกทุกวัน สูงสุดทะลุ9เป็นครั้งแรก ที่ทีวีดาวเทียมหูหนานทำลาย 90 หลังจาก 2 ปี เวยปอและไปจือยังคงทำสถิติสูงสุดทุกวัน ปริมาณการออกอากาศรายวันของแพลตฟอร์มภาพ และเสียงออนไลน์สูงกว่า 100 ล้านครั้ง ทำลาย 230 ล้านครั้งในวันเดียว และจำนวนการออกอากาศสะสมเกิน 3.6 พันล้านครั้ง ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่น่าอัศจรรย์มากทีเดียวค่ะ ในละครเรื่องนี้เป็นความรักอันแสนหวานระหว่างหลินจือเซียว และหมอกู้เว่ย เป็นสิ่งที่ดึงดูดใจมากที่สุดในละครเรื่องนี้ ชาวเน็ตจำนวนมากรู้สึกอบอุ่นและประทับใจในความรู้สึกของพวกเขา และเพื่อที่จะได้สัมผัสความหวานระหว่างพวกเขาด้วยความรักและความสุข ที่น่าแปลกใจไปกว่านั้นก็คือละครเรื่องนี้ไม่เพียงแต่มีความรักอันแสนหวานเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความรักความอบอุ่นในครอบครัวอีกด้วย ครั้งแรกเมื่อละครเรื่องนี้เริ่มออกอากาศมีการเปรียบเทียบมากมายกับละครหลาย ๆ เรื่อง ที่ออกอากาศพร้อม ๆ กัน และนักแสดงแต่ละคนนั้นล้วนทรงพลังมากจริง ๆ ค่ะ และคะแนนของละครเรื่องนี้ก็ถูกจัดให้อยู่ในระดับที่ต่ำมาก ไม่เพียงเท่านั้นละครเรื่องนี้ยังอยู่ในการลงทุนระดับ A อีกด้วย ไม่ใช่ระดับ S หรือ S บวกเหมือนละครเรื่องอื่นๆ ใช้งบประมาณอย่างประหยัด เสื้อผ้านักแสดงต้องนำมาเองหรือแม้แต่ฉากไปเยอรมันก็ต้องตัดออก รวมถึงได้ใช้จุดถ่ายทำฟรีมากกว่า 10 จุดอีกด้วย แต่หลังจากออกอากาศเรื่องนี้ก็ระเบิดและครองอันดับแรก ตั้งแต่ต้นจนจบ ที่สำคัญกว่านั้นก็คือเนื่องจากจำนวนตอนมีน้อยเกินไป และไม่เพียงพอต่อการดูของผู้ชม บริษัทได้เพิ่มจำนวนตอนอีก 3 ตอนอีกด้วย ไม่เพียงเท่านั้นยังมีโฆษณาเข้ามากเป็นประวัติการณ์สูงกว่า 75 แบรนด์ รวมถึงมียอดการจองจากต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง เรียกได้ว่าบริษัทได้กำไรอย่างมหาศาลมากทีเดียวค่ะ นอกจากนี้ยังมีข่าวลือมาว่าค่าตัวของเซียวจ้านในปัจจุบันนั้น พุ่งกระฉูดไปเลยทีเดียวค่ะ และผลงานด้านอื่นๆของเซียวจ้านก็ได้รับการค้นหาทุกรายการ ยอดการดูเพิ่มขึ้นมากกว่า 50 ล้านครั้งต่อวันต่อเรื่อง หรือแม้แต่เพลง Made to Love ของเซียวจ้านก็มียอดขายเพิ่มขึ้น มากกว่า 20,000 ก๊อปปี้อีกด้วย ปัจจุบันเซียวจ้านมียอดคนติดตามเพิ่มขึ้นมากกว่า 870,000 คน รวมเป็น 30.673 ล้านคน คาดว่าจะแตะ 31 ล้านคนในเร็วๆนี้นะคะ ว่ากันว่าในช่วงที่เฉินชิงลิ่งระเบิด เซียวจ้านมียอดคนติดตามมากกว่า 16 ล้านคน ในช่วงที่ออกอากาศและเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่หยุด อย่างไรก็ตามเมื่อละครจบลง เซียวจ้านยังคงอยู่ในการสัมภาษณ์เกี่ยวกับละครเรื่องนี้ เพื่อให้แฟนๆได้เข้าใจถึงเรื่องราวเบื้องลึก ของละครเรื่องนี้มากขึ้น และการค้นหาที่มาแรงของเซียวจ้านก็ปรากฏขึ้นหลายรายการ อันดับที่ 2 คำว่าเซียวจ้านในละคร อันดับที่ 5 คำว่าเซียวจ้าน และอันดับที่ 8 เอ็ดฟอร์ด ต้องบอกว่าเอ็ดฟอร์ดของเซียวจ้านก็ร้อนแรงมากเช่นเดียวกัน ทำไมเอ็ดฟอร์ดถึงร้อนแรง อันที่จริงเนื่องจากเป็นผลงานที่ออกอากาศใกล้เคียงกันทำให้เรื่องนี้ได้รับความนิยมอย่างมาก และล่าสุดมีละครทางทหารได้ออกอากาศเช่นเดียวกัน เอ็ดฟอร์ดก็ถูกนำมาเปรียบเทียบอีกครั้ง การค้นหาที่มาแรงก็ปรากฏขึ้น เมื่อเอ็ดฟอร์ดออกอากาศเรื่องนี้ถูกเปรียบเทียบกับละครทางทหารมากมาย เช่น Bright Spot 3 The Lightning General 2020 และ Soldier Assault ท้ายที่สุดแล้วเอ็ดฟอร์ดก็ร้อนแรงมากในช่วงที่ออกอากาศ ได้ครองอันดับแรกตลอดรายการ ค่าความนิยมอยู่ที่ 9,269 คะแนนเครือข่ายระดับประเทศอยู่ที่ 0.83% เรตติ้งสูงสุดตอนเดียวสูงถึง 3.80% และออกอากาศซ้ำเป็นรอบที่ 3 ติดต่อกันในครั้งสุดท้าย ยังออกพร้อมกัน 3 ช่องทีวีดาวเทียมอีกด้วย ไม่เพียงแต่เซียวจ้านเท่านั้นที่ถือเป็นเกณฑ์มาตรฐาน แม้แต่ละครของเขาก็เข้าเกณฑ์มาตรฐานเช่นเดียวกัน เมื่อพิจารณาจากสินค้าคงคลังขนาดใหญ่ของเซียวจ้าน ในผลงานที่ออกอากาศร่วมกันบางส่วนกับ Tencent Video ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา เฉินชิงลิ่งซึ่งมียอดการออกอากาศสูงเกิน 10,000 ล้านวิว ตำนานจอมยุทธภูตถังซานมียอดวิวสูงเกิน 6,000 ล้านวิว และตอนจบล่าสุดของ The Oath of Love มียอดวิวสูงเกิน 3.1 พันล้านวิว เซียวจ้านได้แสดงละครตั้งแต่เปิดตัวการลงทุน ไม่มีการผลิตระดับ S บวก พูดง่ายๆก็คือการลงทุนของซีรีส์จีนฟอร์มยักษ์นั่นเอง และละครเครื่องแต่งกายจีนโบราณที่มีการลงทุนระดับ S บวก เรื่องแรกของเซียวจ้านก็คืออี้กูเหยา ซึ่งยังไม่ได้ออกอากาศ นี่คือกระแสสูงสุดที่เขาได้รับและทรัพยากรนั้นยอดเยี่ยมอย่างมากค่ะ เมื่อมีการเปิดตัวของละครเรื่องตำนานจอมยุทธภูตถังซาน และจูเซียนกระบี่เทพสังหาร พวกเขาถูกเยาะเย้ยว่าเป็นทีมงานระดับรากหญ้า และคณะกรรมการที่ทางเข้าหมู่บ้านยังไม่ได้เปิดเผย ตั้งแต่เปิดตัวของเซียวจ้านไม่ต้องพูดถึงผลงานที่ปรากฏตัว ผลงานที่มองเห็นได้ก็คือผลงานของนักแสดงนำซึ่งนับได้ด้วยนิ้วมือเดียว ละครของเขาที่ได้รับบทนำและถือเป็นผลงานชิ้นเอก มีเพียง4เรื่องเท่านั้น เฉินชิงลิ่ง ตำนานจอมยุทธภูตถังซาน เอ็ดฟอร์ด The Oath of Love และภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องก็คือจูเซียนกระบี่เทพสังหาร มีเพียง5เรื่องเท่านั้นที่นับเป็นผลงานชิ้นเอกของเสี่ยวจ้าน หมาป่าจอมราชันเขาได้รับบทบาทเป็นพระรอง ดังนั้นตามมาตรฐานปัจจุบันไม่สามารถพูดได้ว่าเป็นผลงานชิ้นเอกของเขา หรือแม้แต่ละครเรื่อง Superstar Academy ก็ไม่ถูกเรียกว่าเป็นผลงานชิ้นเอกของเขา อันที่จริงผลงานของเขาทั้งหมดเหล่านี้ ไม่สามารถเรียกได้ว่าเป็นผลงานชิ้นใหญ่ แต่ได้รับการปฏิบัติเหมือนเป็นผลงานชิ้นเอกของโลก ซึ่งถือได้ว่าเป็นมาตรฐานอุตสาหกรรมที่สมบูรณ์แบบมากที่สุด เมื่อเปรียบเทียบกับผลงานชิ้นใหญ่ระดับ S บวก เมื่อเร็วๆนี้ได้มีการพูดคุยกันอย่างร้อนแรงบนอินเทอร์เน็ต ว่าใครที่รับผิดชอบเรื่อง The Oath of Love มากกว่า และเมื่อพูดถึงเฉินชิงลิ่งซึ่งออกอากาศในปี 2019 ตอนนั้นเป็นละครออนไลน์ล้วนๆ และความนิยมของ Data Win ก็สูงถึง 4.5 เรียกได้ว่าผลงานเรื่องนี้มหัศจรรย์อย่างมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้รายการวีลิสหรือการมีส่วนร่วมของเสี่ยวจ้านส่วนตัวที่ปรากฏบน Data Win ก็ไม่สามารถพูดได้อย่างสมบูรณ์ว่าละครสามารถทำได้โดยนักแสดงเพียงคนเดียว เพราะนักแสดงคนหนึ่งไม่สามารถแสดงละครได้ อย่างไรก็ตามในระหว่างออกอากาศของ The Oath of Love การร้องเรียนจากผู้ชมนั้นร้ายแรงมากที่สุด พวกเขาได้แสดงความคิดเห็นต่อคำกล่าวชื่นชมของเสี่ยวจ้านว่า เขาสบายกว่าท่ามกลางการแสดงของคนอื่นๆ พูดง่ายๆก็คือเสี่ยวจ้านได้รับความนิยมมากที่สุดท่ามกลางการแสดงของคนอื่นๆ ซึ่งพวกเขามองว่าไม่ยุติธรรมสำหรับนักแสดงคนอื่นๆ ต้องบอกว่าละครท่ามกลางละครเพียงไม่กี่เรื่องของเสี่ยวจ้าน ทำไมพวกเขาต้องทะเลาะกัน ภาพยนตร์เรื่องจูเซียนกระบี่เทพสังหารซึ่งลงทุนประมาณ 20 ล้านหยวน หรือ 105.482 ล้านบาท ได้รับคืนทุน 400 ล้านหยวน หรือ 2,108.30 ล้านบาท ในขณะที่บ็อกซ์ออฟฟิศเปิดตัวและยังมีการส่งออกไปต่างประเทศอีกมากมายนับไม่ถ้วน เรียกได้ว่าบริษัทได้กำไรอย่างมหาศาลมากค่ะ การผลิตระดับ A ที่มีการลงทุนไม่ถึง 50 ล้านหยวน หรือ 263.744 ล้านบาทของ The Oath of Love ซึ่งประสบความสำเร็จในการดึงดูดโฆษณามากกว่า 75 รายการ และการแข่งขันเพื่อซื้อลิขสิทธิ์ในต่างประเทศอีกมาก กำลังจองคิวเข้ามาเรื่อยๆ ก่อนการออกอากาศเรื่องตำนานจอมยุทธภูตถังซาน เนื่องจากเสี่ยวจ้านร้อนแรงมาก บริษัทจึงได้มีการเพิ่มการผลิต special effect พิเศษ ก่อนการออกอากาศอีกด้วย เสี่ยวจ้านคือการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ถ้าเขาแบกรับละครไม่ได้ แล้วทุนที่อยู่เบื้องหลังของเขาคืออะไร เมื่อเร็วๆนี้ได้มีการพูดถึงนักเขียนทางการเงิน อูเสี่ยวป๋อซึ่งเขาได้กล่าวไว้เมื่อ 3 ปีที่แล้ว เขาได้กล่าวถึงเสี่ยวจ้านว่าในยุคแห่งจินตนาการนี้ คือความหมายของไอดอลใหม่อย่างแท้จริง เขาไม่เพียงแต่จะสร้างความเป็นไปได้ของเขาจากความว่างเปล่าเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความกล้าหาญที่จะเริ่มต้น จากความว่างเปล่าและเขาได้วิ่งเข้าไปในความฝันของใครหลาย ๆ คนอีกด้วย โดยเฉพาะเขาได้เน้นประโยคที่ว่าเขาได้ทำลายข้อมูลขนาดใหญ่โดยธรรมชาติ เมื่อมองย้อนกลับไป 3 ปีให้หลัง หลายคนยังคงทึ่งกับประโยคนี้ที่ว่าจากความว่างเปล่าและประโยคนี้ไม่ได้มาจากการโอ้อวดของคนที่รักเซียวจ้าน หรือการไล่ตามเซียวจ้านของอุตสาหกรรมการบันเทิง เขาเป็นนักเขียนทางการเงินมืออาชีพ และจะต้องไม่มีการตอบรับข้อมูลจริงที่มีค่ามากไปกว่าสาขานี้ เขาได้เปลี่ยนจากมือใหม่สมัครเล่นมาเป็นศิลปินที่มีความสามารถรอบด้าน ในปัจจุบันเขาสามารถร้องเพลงและเต้นได้ดีอีกด้วย เราไม่รู้ว่าเซียวจ้านได้ทุ่มเทความพยายามมากแค่ไหน กับเบื้องหลังสิ่งนี้ 6 ปีแล้วตั้งแต่เขาเดบิวต์และ 3 ปีตั้งแต่เขาโด่งดัง เขาได้ปรากฏตัวในละครประเภทต่างๆมากมาย เช่นละครเครื่องแต่งกายโบราณ ละครศิลปะการต่อสู้ ละครแฟนตาซีเครื่องแต่งกายโบราณ ละครในเมืองสมัยใหม่ที่มียุคสมัย และไม่มีการซ้ำซากจำเจ การร้องเพลงจากองค์ประกอบทางวรรณกรรมและศิลปะมือสมัครเล่น ไปจนถึงการแสดงทั้งหมดในปัจจุบัน ที่เป็นการร้องเพลงที่เทียบได้กับนักร้องมืออาชีพ ภายใต้สถานการณ์ที่วุ่นวายเช่นนี้ ละครของเขาที่ไม่ได้ออกอากาศมานานแล้วได้รับความนิยมอย่างมาก เมื่อเราได้เห็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของละครเรื่องนี้ เราจะเห็นได้ว่าเซียวจ้านได้ใช้ซอฟต์แวร์วาดภาพต่างๆ อย่างเชี่ยวชาญระหว่างช่วงเวลาการถ่ายทำ และแม้แต่โลโก้ของโรงพยาบาลในละคร ก็ถูกออกแบบโดยเซียวจ้านเอง เพื่อเป็นการรับรองทางธุรกิจเขายังมีส่วนร่วมในการออกแบบมาแล้วหลายครั้ง และเปิดตัวโมเดลร่วมกับแบรนด์ เขาเป็นนักแสดงที่ทรงพลัง นักร้องที่ยอดเยี่ยมและนักออกแบบที่ชาญฉลาด ต้องบอกว่าทุกแง่มุมของเซียวจ้านได้ทำให้เราประหลาดใจมากมาย เขาเคยกล่าวว่าผมหวังว่าจะสร้างคุณค่าที่จำเป็นสำหรับคุณในแวดวงการบันเทิงนี้ และผมไม่ต้องการที่จะสูงหรือต่ำเกินไป ทั้งหมดคือการแสวงหาของเซียวจ้าน และเขาก็ฝึกฝนมันด้วยในทางปฏิบัติ เราไม่รู้ว่าเซอร์ไพรส์แบบไหนที่เซียวจ้านจะสร้างให้เราเห็นในวันข้างหน้า คำติชมที่ดีที่สุดที่ศิลปินสามารถมอบให้กับแฟนๆได้ก็คือ การเป็นตัวของตัวเองที่ดีขึ้น จากมุมมองนี้เราจะเห็นได้ว่าเซียวจ้านเป็นศิลปินที่เก่งมากในวันนี้ เมื่อเทียบกับ 2 ปีที่แล้ว แฟนๆของเซียวจ้านไม่สามารถอธิบายได้ว่ามากหรือน้อย แต่การเติบโตอย่างรวดเร็วในเฉินชิงลิ่งทำให้เขามีแฟนๆมากกว่า 16 ล้านคน และ The Oath of Love ทำให้เขามีแฟนๆมากกว่า 870,000 คน แม้ว่าเขาจะเพิ่งเข้าสู่อันดับ 30 ล้านการติดตามเมื่อเร็วๆนี้ แต่เมื่อเทียบกับนักแสดงคนอื่นๆ ซึ่งมีแฟนๆมากกว่า 50 ล้านถึง 100 ล้านคนก็มีเยอะ แต่เขากลับมีแฟนโสดมากที่สุด พูดง่ายๆก็คือเขามีจำนวนแฟนๆที่ยัง active หรือใช้งานจริงในปัจจุบันมากที่สุด ดังนั้นเมื่อมีการพูดถึงแฟนคลับหลายคน มักจะบอกว่าเซียวจ้านเป็นนักแสดงที่มีฐานแฟนคลับที่ใหญ่มากที่สุด เป็นอันดับต้นๆ ไม่ว่าจะเป็นการประกาศรับรองอย่างเป็นทางการ หรือการออกอากาศละครเรื่องใหม่ กลุ่มคนที่เป็นแฟนคลับของเซียวจ้านมักจะเด่นชัดเป็นพิเศษ เพราะจำนวนของพวกเขาดูเหมือนจะใหญ่เป็นพิเศษ ไม่ว่าแพลตฟอร์มใด ไม่ว่าแพลตฟอร์มนั้นเกี่ยวข้องกับการจัดอันดับที่เกี่ยวข้องหรือไม่ ไม่ว่าจะออนไลน์หรือออฟไลน์ เราสามารถเห็นแฟนๆของเขาปรากฏอยู่ทุกที่ที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับเสี่ยวจ้าน พวกเขาเป็นแฟนตัวยงจริงๆ ทำไมแฟนๆเหล่านี้ถึงรักเสี่ยวจ้าน แต่ละคนไม่เหมือนกัน เป็นเพราะเว่ยอูเซียนที่เข้ามาในใจของผู้คน และเสี่ยวจ้านก็ไม่เคยแยกออกจากกันกับเว่ยอูเซียน เพราะการแสดงของเขา เห็นได้ชัดว่าเขายังเด็ก แต่ก็มีเสน่ห์อย่างมากค่ะ หรือเป็นเพราะเสียงร้องเพลงของเขากับการร้องนำของเอ็กไนหยุดลีก ด้วยพลังเสียงที่พิเศษของเขาเอง เสียงร้องที่แพรวๆมาก หรือเป็นเพราะการเต้นที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาที่น่ารักและมีเสน่ห์ หรือจะเป็นเพราะการเดินของเขา บุคลิกท่าทางของเขา การวางตัวนิสัยใจคอ การวาดภาพหรือแม้แต่บทสัมภาษณ์ของเขาก็มีวิธีแปลกๆมากมาย เขามีวิธีการพูดและโต้ตอบอย่างชาญฉลาด สำหรับแฟนๆที่หลงรักเขา พวกเขาถูกดึงดูดโดยเซียวจ้าน พวกเขาก็จะมีวิธีอื่นๆ เช่นติดตามเซียวจ้านไปทุกหนทุกแห่ง แต่น้อยคนนักที่จะทำเช่นนี้ พวกเขาส่วนใหญ่รักเซียวจ้านอย่างสุดใจ และไม่สนใจศิลปินคนอื่นๆ ในบรรดาแฟนๆของเซียวจ้าน จริงๆแล้วมีอันตรายซ่อนอยู่บ้าง เพราะสัดส่วนของแฟนๆของเขานั้นใหญ่เกินไป เขาเป็นคนอ่อนโยนเหมือนหยกภายใต้กล้อง มีชีวิตชีวาและขี้เล่น เมื่ออยู่นอกกล้องเซียวจ้านเป็นชายหนุ่มที่มีอายุเกือบ 30 ปีแล้ว แต่ยังคงมีจิตใจและใบหน้าที่อ่อนเยาว์มาก เขามักจะซุกซนและร่าเริงอยู่เสมอ แต่ก็ยังมีความขี้อายซ่อนอยู่ ดังนั้นเราจึงมักเห็นภาพของเขาที่เต็มไปด้วยความซุกซน และมีอาการเขินอายตัวเองเล็กน้อยเมื่อเขาทำผิดพลาด ซึ่งน่ารักมากๆค่ะ เขาจะยิ้มให้ทุกคนเสมอ เขาบอกทุกคนอย่างชัดเจนว่าบางครั้ง เมื่อเขามีอารมณ์ไม่ดี เขาก็จะเป็นเหมือนพริกไทยฉงชิ่ง แต่สำหรับคนที่คุ้นเคยเขาจะเปิดเผยด้านซุกซนของเขาออกมา เขาเป็นสุภาพบุรุษอย่างแท้จริง ดังนั้นเราจะเห็นเขาอยู่หน้ากล้องของสตูดิโอและภายใต้กล้องของสื่ออื่นๆ เขาจะแสดงตัวตนที่แท้จริงของเขาออกมา ในวันครบรอบปีที่ 2 ของพลัมแดง แฟนๆหลายคนได้ระลึกถึงความทรงจำเหล่านี้ แฟนๆได้ตั้งค่าแพลตฟอร์มการแลกเปลี่ยนเพื่อซื้อเพลง และในที่สุดเขาก็คืนให้กับแฟนๆ เพราะเสี่ยวจ้านได้ติดต่อไปยังแพลตฟอร์ม นิตยสารบางฉบับได้ขึ้นราคาจาก 8 หยวนหรือ 42 บาท เป็น 38 หยวนหรือ 200 บาท เสี่ยวจ้านก็ได้ติดต่อนิตยสารเพื่อขอแก้ไขราคาและควรคืนเงินให้กับแฟนๆ ต้องบอกว่าภาระของเสี่ยวจ้านนั้นหนักมาก เขาแบกรับทุกอย่างและพูดเกี่ยวกับความรับผิดชอบทุกที่ สิ่งเหล่านี้ที่เขาทำอาจเป็นไปได้มากว่า เขาจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับแพลตฟอร์มเหล่านั้น แต่เขาก็ยังทำเพื่อแฟนๆของเขา ในช่วงเริ่มต้นของกองทุนสวัสดิการสาธารณะของซิงตุย ดาราคนอื่นๆส่วนใหญ่ต่างก็ตั้งชื่อเป็นของตัวเอง แต่มีเพียงเสี่ยวจ้านเท่านั้นที่ใช้ชื่อของแฟนๆของเขา และทั้งหมดนี้ได้รับการตัดสินหลังจากการปรึกษาหารือ ระหว่างซิงตุยและสตูดิโอเสี่ยวจ้านจะดูแลเอาใจใส่เสมอ เกี่ยวกับแฟนๆ หลายครั้งที่มีนายทุนหรือแบรนด์ต่างๆ พยายามทำวิจัยว่าทำไมเสี่ยวจ้านถึงมีแฟนๆมากมาย เพราะเว่ยอูเซียนของเขามีเสน่ห์ หรือเป็นเพราะเขาเจอเหตุการณ์ดิจิทัลในครั้งนั้น และสามารถพลิกกลับเข้ามาอยู่ในจุดสูงสุดอีกครั้งได้หรือไม่ หรือเป็นเพราะหน้าตาที่หล่อเหลาและมีเสน่ห์ของเขา ไม่ว่าจะเพราะอะไร คำตอบก็คือเป็นเพราะว่าแฟนๆ เข้าใจอย่างชัดเจน ในใจว่าพวกเขาชอบเสี่ยวจ้านที่แตกต่างกัน ที่เหมือนกันก็คือพวกเขารักเสี่ยวจ้าน อาจเป็นเพราะองค์ประกอบเหล่านั้น แต่แก่นที่สำคัญที่สุดก็คือเสี่ยวจ้านมีความจริงใจและมีเสน่ห์ เมื่อเผชิญกับคำถามที่เข้มข้น เสี่ยวจ้านจะเป็นคนครุ่นคิดและหยุดคิดเล็กน้อย เขามีข้อมูลเชิงลึกที่ไม่เหมือนใคร มีทัศนคติที่สงบ พูดคุยอย่างอิสระและสบายใจ ช่องว่างในการขยับขยายเวลาคืออะไร ในช่วงเวลาสั้นๆ เสี่ยวจ้านได้ถ่ายทอดข้อมูลมากมายและความเข้าใจอันลึกซึ้งแก่ทุกคน นี่คือความเติบโตและวุฒิภาวะที่เกิดจากการแสดงละครที่ร้อนแรงที่สุด หลังจากดูบทสัมภาษณ์ล่าสุดเหล่านี้แล้ว เราจะเห็นได้ว่าเขาทำงานหนักและมีวินัยในตนเอง ที่จะยืนหยัดในฉากนี้ และตั้งตารอการแสดงของเขาในอี้กูเหยามากขึ้นเรื่อยๆ ช่วงเวลาที่น่าทึ่งที่สุดของเขาจะเป็นอย่างไร ต้องบอกว่าการสัมภาษณ์และรายงานจำนวนมากยังเป็นการแสดงยอดนิยมของ The Oath of Love เขาเป็นหมอกู้เว่ยที่มีเสน่ห์ที่ไม่มีที่สิ้นสุด และมีแฟนๆนับไม่ถ้วน รวมถึงแฟนใหม่จำนวนมาก ไม่เพียงแต่เป็นการดูครั้งแล้วครั้งเล่าในละครเรื่องนี้เท่านั้น แต่ยังรวมถึงผลงานเก่าๆของเซียวจ้านในอดีตอีกด้วย แฟนใหม่บางคนบอกว่าพวกเขาตั้งหน้าตั้งตาดูแทบไม่ต้องกินข้าว และไม่ต้องนอนกันไปเลยทีเดียวค่ะ จากการสัมภาษณ์ เราสัมผัสได้ถึงความจริงใจของเซียวจ้าน เขาฟังเพลงเมื่อรู้สึกไม่สบายใจ เขาทำงานประจำแบบเรียบง่าย และไม่ต้องการที่จะทะเยอทะยานมากเกินไป เขาแบ่งปันทุกอย่างกับเราอย่างจริงจัง เช่นเดียวกับญาติและเพื่อนของเขา สุดท้ายนี้ต้องบอกว่าคนดีสามารถเป็นนักแสดงที่ดีได้ บุคลิกที่ดีต้องทำให้คนเปล่งประกาย หนทางข้างหน้ายังคงอยู่อีกยาวไกล ขอให้เซียวจ้านรักษาความปรารถนาดี ความจริงใจและนำบทบาทที่ดีขึ้นมาให้กับเราทุกคน และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ